ตามผลงานเห็น
โอ้ คู่เขาแล้วเนาะ
หล่อทำไม
ถูกต้อง
มักเสียงโฟร์ทอะ
เสียงหัว ชอบมากนะ
สดเจมอะงาม 5 ชั่วโมงก็บ่พอติบ่
ล่าสุด
มันมีความเท่ปนกับความเซ็กซี่เบาๆ สีขาวหั้นกะมัก แล้วก็ใส่ชุดตัวสีเขียวหั้นกะมัก เจมมันเขียวจับมือคว้านะ มันเป็นการส่งสัญญาณที่แบบว่า
เขาฮ้องว่าความรู้สึก บางทีแม่ตู้ก็ส่งเกินไป
แม่ตู้สัมผัสได้ แม่ตู้เบิ่งออกแล้ว อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว ล่าสุดมันจะเป็นเห็นสันกรามคางเนี่ย เบ้าหน้าฮุบพระเอกเว็บตูนนะ มีข่าวดีมาแจกกันเนาะ
สบายดี
สบายดี มื้อนี้มาพบกับพวกเฮา จุจีชวนเบิ่ง งาน เห็นแค่นี้ก็ฮู้แล้วว่าพวกเฮามา REACTION อีหยังเนาะทุกคนเนาะ ตามหน้าปกเลย นั่นก็คือ Mint Magazine เนาะ ของน้องเจมีไนน์และกับโฟร์ททุกคนเนาะ ตอนวอล์กเนาะ ออกไปซนกับเจมีไนน์โฟร์ท เนาะ เนี่ย ผัดกันใส่เนาะหมวก
ฉันเป็นคนเปิดสดนะ
เปิดสด พอดีว่าหาก็เดินทางมาฮอดประเทศลาวสดๆฮ้อนๆเลยเนาะ บ่ซักอีกทุกคน ให้ได้หอมกลิ่นสดๆไปเลย มันบ่ทันแล้วนะ แบบคนจองหลายแฮงอันนี้ ก็เป็นการที่พวกเฮาคิดฮอดคิดถึงเนาะ ในตัวของน้องๆแหละเนาะ ก็เลยมาเฮ็ด REACTION เนาะ ให้กับน้องๆ แล้วก็ตามการเรียกฮ้องของทุกๆคนที่ได้ขอกันเข้ามาเนาะ ซั้นเฮาก็ไปเบิ่งวอล์กออกไปซนกับน้องๆกันเลยทุกคน
ล่าสุดฉันก็เป็นซินซิล่าไปแล้ว
มิ้น
อะไร
ซอกแซก
ความซน ยกให้สองคนเลย
บ่ สຽງຫົວນະບໍ່ເໝາະ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ສົມກັບໄວຫັ້ນນະ ສຽງຫົວປານໃດ ຄົນອາຍຸປະมาณแบบ 30 กว่านะ
ຕັກເຮັດ
โหดกว่าพี่เตอีก
โอ้
สวัสดีครับ ผมโฟร์ท ณัฐวรรธน์นะครับ วันนี้ผมมาถ่าย Mint Magazine Volume ที่ 14 นะครับ ก็คอลัมน์ Mint Debut นะครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้มาถ่ายมิ้นท์ เพราะว่าก็ติดตามผลงาน เห็นพี่ๆนักแสดง GMMTV หลายคนก็มาที่นี่ครับ ก็เลยอยากลองมาถ่ายดูบ้างว่าจะเป็นยังไงครับ ติดตามผมใน Mint ZOG ZAG ได้นะครับผม
โอ้
เจมเหมาะกับการถ่ายเดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับ ตอนนี้ผมมาถ่าย Mint Magazine นะครับ Volume 14 คอลัมน์ Mint Debut ครับ นี่ วันนี้มาถ่ายกับโฟร์ทครับ
ก็คู่เขาแล้วเนาะ
นั่นน่ะสิ
โฟร์ทอยู่ไหน
แต่งตัวอยู่ แต่งตัว แต่งตัว
เสียงหล่อทำไม
ถูกต้องแล้วครับ นี่ หล่อเท่เหล่ท่อสบาระเฮครับ ปกติผมแต่งตัวยังไงหรอ ผมจะแต่งเป็นเสื้อแบบเสื้อคอกลมนี่แหละครับ โอเวอร์ไซส์ กางเกงวอร์ม รองเท้ากีฬาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ผมว่าผมดีกว่า
น่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เย้ แค่อยากขิงเฉย
ๆ
หลานเรา
รู้เลย
นั่นน่ะสิ ผมได้ทั้งสองหน้า ได้ทั้งสองข้าง
ต้องหลงตัวเอง
ขิงด้วยแล้ว <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ การถ่ายทำวันนี้มันจะออกมาเป็นยังไงก็คอยดูละกันนะจ๊ะ
โห โห ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ระวังหน้าจอกล้องแตกนะ แตกเพราะความหล่อน้อง คนนี้เขาก็ไม่เบา
นี่รูปสวยมากเลย รูปสวยไหมครับ ชอบ นี่ท่านี้ก็ชอบครับผม นี่ ดูแล้วพี่เขาเลื่อนให้ดู ชอบครับ ชอบเกือบทุกรูปเลย
มักสຽงโฟร์ทอะ
มุมเก่งก็ครับ ก็จะเป็นประมาณมุมนี้ครับ มุมนี้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณข้างๆ ข้างซ้ายครับผม
เออ น้องมักถื
อยากพูดอะไรถึงเจมีไนน์ใช่ไหมครับ ก็
มันเน็ต มักหัว มันเข้า
จริง แต่เขาอะท่าทางอะไรเขาเก่ง ผมต้องยอมรับครับ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบ movement นะครับ เวลาอยู่ในกองเขาจะชอบเต้น ชอบนู่นชอบนี่อะไรครับ ก็ต้องยอมเขา ยอมเขา
อยากให้เขาได้ใช้วิชา
ว่าเจมนะ
เจมส์
เต้น
กินข้าวยัง
งง
อ๋อ เก่งมาก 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 ปกติเป็นสายแดนซ์ครับ ดู เดี๋ยวดูเขาโพสแต่ละท่านะ ไม่ใช่สายแดนซ์ครับผม ไม่สามารถแดนซ์ได้ อย่าสิ
เธอขี้โม้ งานคอนเต้นพลิ้วเชียว
รอดู รอดู ท่าเขาพิสดารจริงๆ น่ะ ดู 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 ดู
อีกแล้ว
บอกแล้วสายแดนซ์ของจริง
อย่ามา สเต็ปแดนซ์เธอก็ไม่เบานะคุณโฟร์ท หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย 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 จับมือกันด้วย มันเป็นแบบนี้ประจำใช่ไหมเจมส์ ขันให้กัน น้ำหยดลงหิน หินใจอ่อนแล้ว
หล่อมาก โอ้โห หล่อ โอ้โห ว้าตายหล่อเกินไปเอื้อเอื้อ
หล่อจนใจเจ็บ
นี่ไงท่านี้ไง
จีบค่ะ
ท่านี้ ท่านี้ก็ได้นี่ เจมส์ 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 แล้ว
เฮ้ยไม่หัวใจไม่หัวใจไม่ได้ ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ เฮ้ย ครี นี่ไม่ได้นะนี่ตัว C ไม่ใช่หัวใจ
ท่านี้น้องสีก็ตายเลย
อ๋อเป็นวิดีโอก็ไม่บอกเถอะ เฮ้ย เฮ้ยท่าเยอะจังอะเออมันต้องเต้นอยู่ด้วยต้องเต้นอยู่เต้น เต้น
เจ็บหัว หนักนะ
เจ็บหัวเจ็บ
เออ
อะไรวะ ด็อกเตอร์สเตรน นี่กำลังไล่เวทมนต์อยู่นะ
หัว
เจอแต่จุดอ่อนเลยครับไม่มีจุดอ่อนเลยครับ อ่ะอ่อนแล้วอันนี้อ่อนแล้วโอเคได้อันนี้ได้ เดี๋ยว
ยองยองงแงงกันสองคนนะ
นี่ อ่ะอันนี้ให้คะแนนอันนี้อ่อนแล้ว เมียจุดอ่อนจุดอ่อนทั้งนั้นเลย ว้าไป
เขินแล้วเรา
เออสุด
หล่อหล่อ ยิ้มหน่อยสิครับท่านประธาน
แปลกๆท่านประธาน
ศพเจมอะงาม
อืม มักหน้า รู้สึกว่าหน้ามันหล่ออีกอะ ຫຼໍ່ແບບ ຫຼໍ່
เอาละเอาละ
ມີຕີນະ ມັນໄດ້ຄົບເຄື່ອງ ຫັ້ນນະ.
ฝากติดตามไหม แบบเจมส์
โครงหน้า
วันนี้น่าจะเหนื่อยครับ เพราะว่าเมื่อวานทำงานดึกน่าดู โอเค ไม่ต้อง
เกรงใจ
เหนื่อยไหม โอเคอ่ะ ไปกลับบ้านเลยดีกว่า
อิสระในการแสดงออกสุดๆ
ชอบลุคไหน ชอบลุคแรกเลยครับ ตอนที่ไฟมืดๆหน่อย แล้วก็ใส่เสื้อสูทอะไรเงี้ย สูทสีดำอะไรเงี้ย ใช่ ชอบลุคนั้นครับ แล้วเจมส์ชอบลุคไหนครับ
ลุคอิชิคาวะครับ
ก็ได้สาระกันไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ชอบลุคชอครับ
ขายพี่ชายเลย
ไม่ต้องถาม ไม่ถาม
เอ้า
มันก็จะตีกันนะ
ครับ ชอบลุคแรกครับ รูปที่เป็นพระจันทร์
เพราะว่าข้างหลังมันเป็นพระจันทร์ ผมเห็นเหมือนกันครับ สวยมากเลย ก็ฝากพวกเราสองคนด้วย
ติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่ IG และ Twitter ของพวกเรานะครับ
ถูกต้องครับ ฝากด้วยนะครับ MINT Magazine นะครับ Volume 24 นะครับ MintDebut นะครับ ของเราสองคนนะครับ เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ ใช่ไหมครับ ขอบคุณไหมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับฝากไปดูรูปพวกเราด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ รูปพวกเราดีนะครับ เราดีมากๆ เราเท่มากๆเลยนะครับ เข้าใจไหมครับ เพราะว่ามิ้นท์เนี่ยเขาดีมากๆครับ
จะดูซิว่าจะพูดไปถึงไหนอ่ะ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
ซนกันมากเลย
ผมทำได้ รักเจมีไนน์ครับ รักเจมีไนน์ครับ รักเจมีไนน์ครับผม รักเจมีไนน์ รักเจมีไนน์ครับผม รักเจมีไนน์ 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 <laughs> พูดอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้
พูดอะไรก็ได้ก็คือรักเจมีไนน์จ้ะ เอ้า จบแล้ว ไวเวอร์
ກຳລັງເພີນ
ກຳລັງເພີນ ເພີນເບິ່ງນ້ອງເວົ້າ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ 5 ຊົ່ວໂມງກໍບໍ່ພໍຕິບໍ ແຄ່ຕົ້ນຄລິບກະໄດ້ຍິນສຽງຫົວເຈມີໄນກໍຄືຂຳບໍ່ໄຫວແລ້ວທຸກຄົນ.
ຮູ້ສຶກວ່າສຽງຫົວນ້ອງເປັນເອກະລັກດີ.
ແມ່ນ <laughs> ชอบ ชอบมาก
ແມ່ນ ມັກສຽງຫົວນ້ອງນີ້ແຫຼະ.
ການຖ່າຍນິຕະສານເນາະ MINT Magazine ຊຸດແຕ່ລະຊຸດທີ່ອອກມາກະແຟຊັ່ນຂອງເຈມຫັ້ນມັກຊຸດທີ່ເປັນເສື້ອກ້າມ.
ล่าสุด มันไม่มีความพอดีเลยวะเนี่ย หัวฉันเล็กเหรอ
ມັກຊຸດໂຕເສື້ອກ້າມ ເສື້ອກ້າມສີດຳທົບຫັ້ນນະ ຮູ້ສຶກວ່າເວລາເຈມແຕ່ງຊັ້ນອັນນັ້ນໃນລຸກອັນນີ້ແລ້ວແບບ
ຄືຄາວບອຍເນາະ.
ມັນເປັນ
ອອກແນວບອຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມັນມີຄວາມເທ່ປົນກັບຄວາມເຊັກຊີເບົາໆ ເຫັນບໍ່ ສະໄຕເພງ ເພງລັກຫັ້ນນະ ມັນຈະມີຊຸດໜຶ່ງອັນຢູ່ໜ້າປົກຫັ້ນນະ ທີ່ວ່າໃສ່ອັນສູດເຂີນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ຮູ້ສຶກວ່າມັນເຂົ້າກັບບຸກຄະລິກເຈມອະ. ຂອງໂຟດມັກຊຸດໂຕ ໜ້າຈະແມ່ນອັນດຽວກັນ
ກັບເຂົານະ.
ເຊັດ ໂຕນັ້ນກໍມັກ ໂຕສີຂາວຫັ້ນກໍມັກ ແລ້ວກໍໃສ່ຊຸດໂຕສີຂຽວຫັ້ນກໍມັກ. ໂອ້ຍ ພວກເພິ່ນມີກວນກັນ ແບບປ່ຽນກັນຖ່າຍຮູບ ແລ້ວກໍແບບຫຍອກກັນອີ່ຫຍັງກັນຈັ່ງຊີ້ນະ. ຢາກຖາມພິທີກອນຕຶງທີ່ໂຕຈັ່ງນັ້ນວ່າ รู้สึกไงบ้างคะ มาเจอเจมีไนน์กับโฟร์ท ບາງເທື່ອຄຳເວົ້າອີ່ຫຍັງທີ່ມັນຫຼຸດຈາກປາກນ້ອງກະມັນອຶ້ງທຸກຄຳເດ້. ແບບໂດຍບໍ່ຄາດຄິດ ຄືແບບວ່າ ບໍລິສຸດອີ່ຫຼີອະນະ ທີ່ມັນອອກມາຈາກຄຳເວົ້າຂອງເຈົ້າຫັ້ນນະ ໜ້າຮັກດີ ໜ້າຮັກຄືເກົ່າ. ແລ້ວກໍມັກເວລາທີ່ເຂົາເຈົ້າແບບກວນກັນຕີກັນ ອັນນີ້ຄືຊອບ ຊນມາກ. ຂໍແຊວຊະ ຊີນທີ່ໂຟດອັນນັ່ງຢູ່ຕັ່ງແລ້ວກໍຊິລົ້ມຫັ້ນນະ ເຈມຂຽວຈັບມືຄົວຫັ້ນນະ. ເປັນການສົ່ງສັນຍານທີ່ແບບວ່າ
ເຂົາຮ້ອງວ່າຄວາມຮູ້ສຶກ ຄວາມຮູ້ສຶກໄວ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້
ມັນລິງໄວທີ່ຈະໄປແບບຕ້ອງ ຄັນແບບໂຟດເຮັດເປັນອີ່ຫຍັງຂຶ້ນມາ ທີ່ເຮົາຕ້ອງແບບຂຽວໄປຄົວຊີ້ນະ. ມັນສື່ເຖິງກັນ.
บางทีแม่ๆ ก็ชงเกินไปนะแม่ตู้ บางทีแม่ตู้ก็ชงเกินไป
ໂອ້ ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ສຳຜັດໄດ້ ມັນຫຼາຍຄັ້ງແລ້ວ ຄື
ล่าสุดเราเป็นแม่ตู้ไปแล้ว
ແມ່ຕູ້ເບິ່ງອອກແລ້ວຊີ້ນະ. ຂຽວຄົວໄວ້ເລີຍ ມັນບໍ່ແມ່ນເຫດການຄັ້ງແລກ. ມັນດີເດ້ທຸກຄົນ ຢາກມີໃຜຈັກຄົນໜຶ່ງ ເວລາທີ່ເຮົາລົ້ມໂຕແລ້ວເຂົາເຈົ້າແບບຮັບເຮົາໄດ້ຫັ້ນນະ. อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว ล่าสุด โอเค ปล่อยเด็กๆ เขาไปเนาะ
ให้เขาไปแบบมีมุมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของเขาบ้าง
ນັ້ນແຫຼະ ໜ້າຮັກດີ ໜ້າຮັກດີ ຊຸດວາລະສານຕົວນີ້ຫັ້ນນະ. ມັກຊຸດໃດ ເອເລນາມັກຊຸດໃດ?
ເຂົາມັກຊຸດສີອັນນັ້ນ ເສື້ອແຂນຍາວສີອັນນັ້ນ ໂຕເຊັກສຸດທ້າຍຫັ້ນນະ. ຮູ້ສຶກວ່າອັນນີ້ໃນຝັ່ງຂອງໂຟດ ເຂົາມັກອັນຊຸດນັ້ນ ຮູ້ສຶກວ່າມັນເຂົ້າກັບບຸກຄະລິກໄວຂອງລາວຫັ້ນນະ ໄວຂອງໂຟດເອງຫັ້ນນະ. ມັກຊຸດດຽວກັບອັນທີ່ເປັນເສື້ອກ້າມຫັ້ນ ຮູ້ສຶກວ່າລາວໃສ່ແລ້ວມັນມີຄວາມແບບເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນ ແລ້ວກໍມີຄວາມແບບຫຼໍ່ເທ່ ແລ້ວກໍເຊັກຊີນຳຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ เหล่ท่อหล่อเท่เหมือนเขาพูดแหละ แหม โปรโมทเพลงพี่หยิ่นอีกด้วยนะเธอ ເຂົ້າດີເດ້. ແລ້ວເອກະລັກເວລາເຫັນ ເວລາແບບຊູມຊັດໆ ແລ້ວກະຕອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຖ່າຍຮູບຈັ່ງຊີ້ນະ ເບົ້າໜ້າເຂົາເຈົ້ານະ ມັນເປັນເອກະລັກຢູ່ແລ້ວອະ ຄືໜ້າ ຄືໃຊ່ເລີຍ ຄືຕອນຫັ້ນແຫຼະ ຄືຕອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຖາມວ່າ ຄິດວ່າດ້ານໃດຕົວເອງເປັນມຸມທີ່ແບບຫຼໍ່ນະ ເນາະ ຂອງໂຟດຕອບແມ່ນມັກດ້ານຊ້າຍນະ ແຕ່ເວລາເຮົາສັງເກດເວລາມຸມຂ້າງກໍຕາມນະ ແມ່ນເດ້ ບໍ່ວ່າຈະເບິ່ງຊີຣີບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຮູບທີ່ຖ່າຍອອກມາ ດ້ານເບື້ອງຊ້າຍຂອງໂຟດຫັ້ນນະ ແບບ
ຫຼໍ່ແຮງ
ມັນຈະເປັນເຫັນສັນກາມຄາງເດ້ ເພາະວ່າເວລາໃບໜ້າຄົນທີ່ມັນໜ້ານ້ອຍແລ້ວມັນຄົບທຸກຢ່າງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄິ້ວ ເປັນຕາ ເປັນດັງ ເປັນປາກ ເປັນສົບ ເປັນຄາງຊີ້ນະ ເພາະບາງເທື່ອຫັ້ນນະ ມັນຄົບເບິດເລີຍໄດ໋ ແຕ່ບາງຄັ້ງມັນກໍຊິມີຈຸດອັນໜຶ່ງທີ່ມັນຈະແບບວ່າ ເອະ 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 ຫຍັງຫັ້ນນະ ແຕ່ຂອງໂຟດມັນແບບ ມັນເຂົ້າກັນ. ອັນນີ້ກໍຄືບອກເບົ້າໜ້າຟ້າປະທານ.
Yeah.
ແລ້ວອີກອັນໜຶ່ງຄືມັກໂຄງໜ້າໂຟດ. ຄັນເລື່ອງໂຟດຄືເຂົາມັກໂຄງໜ້ານ້ອງ ແລ້ວກໍມັກໃບຫູນ້ອງ.
ຄັນເວົ້າເລື່ອງໂຄງໜ້າ ໂຄງໜ້າລາວກັບເຂົ້າຕັງໄປທາງດຽວກັນຢູ່.
ແມ່ນ ມັນເຂົ້າກັນເລີຍເດ້. ມັນມັກບອນນີ້ນະ ຕອນເບິ່ງຊີຣີເນາະ ຈະເວົ້າຕະຫຼອດເລີຍວ່າ ປານພະເອກອານິເມະຫຼຸດອອກມາຫັ້ນນະ ມັນເປັນໂຄງໜ້າທີ່ແບບແຕ້ມຮູບອານິເມະໄດ້ງ່າຍຫັ້ນນະ.
ທີ່ມັນເປັນ ບໍ່ຊັ້ນກໍເປັນເບົ້າໜ້າຮູບພະເອກເວັບຕູນຫັ້ນນະ. ມັນຈະເປັນຈັ່ງຊັ້ນເລີຍ ຄົບຈົບທຸກອົງປະກອບ. ແຕ່ໃດໆຄືຊອບໃບຫູໂຟດອະ. ໃບຫູອີ່ຫຍັງເຂົ້າກັນໄດ້ຂະໜາດນີ້ຫັ້ນນະ. ฉันนี่แปลกเนาะ <laughs> ชอบใบหู <laughs> ຄືຫຍັງມາແປກ ເພາະມັນຈະເຫັນດ້ານຂ້າງນ້ອງຕະຫຼອດເດ້ ແລ້ວຮູ້ສຶກແບບ ອຸ້ຍ ຫຼໍ່. ສ່ວນເຈມມັກປາກ ເປັນຄົນທີ່ແບບປາກແບບເອກະລັກ ຖ່າຍປຸບແບບຈະເດັ່ນ.
ເຈມຫັ້ນລາວເປັນຄົນອອກແນວໜ້າຮັກຫຼາຍ ເພາະວ່າປາກລາວມັນອອກປາກເຊັກຊີໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ยืนยันเหมือนเดิม ชอบ
ສຽງຫົວເລາະເຈມີໄນແບບເປັນເອກະລັກມາກ.
ເຮີ້ຍ ແບບມັນດີອະ ມັນໄດ້ຍິນແລ້ວມັນແບບວ່າ <laughs> ມັນຫົວໄດ້ ຫົວໄດ້ເລີຍວ່າຕ້ອງມີຫຍັງອະນະ. อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ ແບບຄືເຂົາເຈົ້າຫຍອກກັນໄດ້ຫຍັງກັນໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຝາກໄປຕຳກັນນະຈ້າ ສຳລັບ Mint Magazine ເນາະ ຂອງ ເຈມີໄນໂຟດ ເດີທຸກຄົນເດີ. ທາງນີ້ກໍຕຳກັນລຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ. <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ລາວເຮັດກິດຈະກຳອີ່ຫຍັງເນາະ ແບບເຮົາອາດຈະແບບມີຂ່າວດີມາແຈກກັນເນາະ. ກໍຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ການ reaction vlog ເນາະ ອອກໄປซนກັບ ເຈມີໄນໂຟດ ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ຄັນວ່າຄັ້ງໜ້າຄັ້ງໃດເນາະ ທີ່ແບບບາງເທື່ອເຮົາອາດຈະຫຍິບມາເຮັດອີກ ກໍຝາກຕິດຕາມກັນໄດ້ເດີທຸກຄົນເນາະ. ທ້າຍສຸດນີ້ເນາະ ນອກຈາກຝາກຜົນງານຂອງນ້ອງໆແລ້ວ ພວກເຮົາກະຂໍຝາກເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ເດີ ໃນການເຮັດ reaction ເນາະ ຂອງພວກເຮົາ JUDJEE GANG ເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ແລະກະກົດ Subscribe ໃຫ້ກັບພວກເຮົາແດ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ຕຸ້ມກັບເລນາຂໍຕົວໄປກ່ອນເດີທຸກຄົນ ພົບກັນໃນ reaction ຕໍ່ໄປຈ້າ. ບາຍບາຍຈ້າ. แม้พรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง <laughs> ชิชิละ.